เป็นหยังคือเรียนไทย ไทยมีดีอีหยังนะครับ นี่คือคอมเมนต์เข้ามาถามบ่าวยอดท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ พี่พีบัสฟูสคนครับบ่าวยอดเนาะหลังจากที่ได้โพสต์คลิปนะครับที่ลูกเรียนในประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีคอมเมนต์นี้ขึ้นมา ซึ่งคอมเมนต์นี้บ่าวยอดเชื่อว่าน่าจะเป็นคนสปปลาวนะครับนะที่เข้ามาคอมเมนต์แต่เขาเขียนว่าแคนเบเดียนะครับ ซึ่งบ่าวยอดได้เห็นนะครับคอมเมนต์นี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวว่าทำไมนะครับบ่าวยอดถึงนำลูกมาเรียนในประเทศไทยเนี่ยครับอยากให้ดูนี่ครับนี่คือโรงเรียนในสปปลาวนะครับและนี่คือโรงเรียนในประเทศไทย ซึ่งเราจะเห็นได้ถึงความแตกต่างนะครับ นี่แหละครับว่าประเทศไทยมีดีอะไรนะครับ แล้วก็สปปลาวเป็นอย่างไร เพราะว่าบ่าวยอดเองนะครับอยู่ชนบทนะครับ ไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่ชนบท เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะแล้วก็โรงเรียนในไทย คือบ่าวยอดเองนะครับ ก็เป็นพ่อคนหนึ่งนะที่มีโอกาสนะครับ ได้รับนะครับ น้ำใจจากรัฐบาลไทย ได้รับน้ำใจจากคนไทย ที่เปิดให้ลูกแรงงานนะครับเข้ามาเรียนในประเทศไทย เพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีๆนะครับบ่าวยอดก็พร้อมที่จะคว้าไว้รับโอกาสนี่แหละครับ คือแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างโรงเรียนที่อยู่บ้านเกิดบ่าวยอดเนาะโรงเรียนบ้านนอกแน่นอนแหละ การเรียนมันดีไหมนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่สปปลาวแล้วอยู่สปปลาวเนาะเราก็จะเป็นต้องได้เรียน แต่ถ้าหากว่าปัจจุบันนี้นะครับอยู่ในประเทศไทยแน่นอนเราก็เลือกสิ่งที่ดีๆ นี่แหละครับสิ่งที่ประเทศไทยมีนะครับ แล้วภาพรวมนะครับ ประเทศไทยคือมีนมให้ดื่มนะครับ มีอาหารกลางวันให้นะครับ แต่สปปลาวมีไหมไม่มีท่านผู้ชม นี่แหละคือสิ่งที่แตกต่าง ถึงแม้ว่าบ่าวยอดเองจะเป็นคนสปปลาวนะครับ แต่ก็พร้อมเต็มที่นะครับ ที่จะผลักดันตัวเองเนี่ยลูกตัวเองเนี่ยเรียนไทยนะครับ ถึงแม้ว่าอนาคตอาจจะไปไม่ได้ไกล แต่ขอให้เขียนภาษาไทยได้ อ่านภาษาไทยได้นะครับ แค่นี้บ่าวยอดก็ภูมิใจแล้วก็เป็นเด็กดีของสังคม นี่คือความภูมิใจนะครับ ถามว่าถ้าหากเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสปปลาวนะครับ กับประเทศไทยเนี่ยมันแตกต่างกันไหม เรื่องภาษาทางด้านความคิดเนี่ยก็อาจจะไม่แตกต่างสักเท่าไหร่ แต่ทางด้านศักยภาพเนี่ยบ่าวยอดเชื่อเลยว่าห่างกันร้อยกว่าปีท่านผู้ชมหรือ สี่ห้าสิบ ปีขั้นต่ำนี่คือต้องยอมรับความจริงว่าในการที่ลูกบ่าวยอดเองนะครับ มีโอกาสได้เรียนไทยบ่าวยอดภูมิใจ ในเมื่อโอกาสมาถึงนะครับอย่างยกตัวอย่างว่าเหมือนประเทศไทยนะครับโอกาสที่ลูก เขาเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ไปเรียน ต่างประเทศนะครับ เยอรมันนะครับออสเตรเลียหรือว่า อังกฤษนะครับ สหรัฐอเมริกาที่เจริญเจริญนะ เขาก็พร้อมที่จะ ให้ลูกเขาเนี่ยไปเรียนที่เจริญเจริญสิ่งโรงเรียนที่ดีๆนะครับ ประเทศที่ล้ำหน้าล้ำสมัยแน่นอนว่าพี่ๆคนไทยเขาก็อยากให้ส่งเสริมลูกเขาไปอย่างเช่นบายอดเองนะครับอยู่บ้านอยู่สปปลาวนะครับมันเป็นบ้านนอกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเกิดในสปปลาวไม่ใช่เวียงจันทร์ไม่ใช่ปากเซไม่ใช่ สวรรณเขตตัวเมืองนะครับ แต่ เป็นบ้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนนะครับค่อนข้างที่จะไม่ได้มาตรฐานนะครับค่อนข้างที่จะ ขัดสน นะการที่เรียนในประเทศไทยนี่แหละครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้บายอดว่า มีดีอีกอย่างที่เหมือนทุกคนถามบายอดว่ามีดีอะไรนะครับนี่แหละครับมีดีทุกอย่างทุกรอบด้านนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้จะบอกมาบูลลี่โรงเรียนบ้านตัวเองครับแต่อยากอธิบายว่ามันมีดีอะไรนะครับทำไมถึงต้องเรียนไทยนะนี่แหละครับ สิ่ง ที่เป็นเหตุผลนะครับให้คนเป็นพ่อนะครับเหมือนว่ายอดเนี่ยครับ เลือก เลือกแบบไม่ได้ยากเลยท่านผู้ชมนะเลือกไม่ได้ยากเลยว่าจะให้ลูก เรียนที่ไหนนะครับนี่แหละครับ เรียนที่ประเทศไทยนี่แหละ นะ ตอบโจทย์มากๆนะครับท่านผู้ชมตอบโจทย์จริงๆซึ่ง ไม่ใช่นะครับว่ามามาอยู่ประเทศไทยแล้วชื่นชมประเทศไทยนะครับ ก็ชื่นชมในมันสิ่งที่มีจริงอยู่แล้วครับอย่างเช่นมีอาหารกลางวันให้ดื่มนะครับมันก็มีอยู่แล้วนะครับ มีนม มีอาหารกลางวันให้กินขอโทษเข้าไปนะครับมีอาหารกลางวันให้กินนะครับมันก็ดีอยู่แล้วมีนมให้ดื่มนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คือมัน แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับในความล้ำหน้าล้ำสมัยในความแตกต่างนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าประเทศเขมรเนี่ยจะมีไหม เหมือนประเทศไทยมันก็พูดไว้ว่าคนเขมรที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ก็มีเยอะนะครับ แล้วนะครับ ทำมาหากินในประเทศไทยนี่ก็มีเยอะ คนเหล่านั้นนะครับก็นำลูกมาเรียนในประเทศไทยนี่เยอะ เพราะฉะนั้นเขมรกับสปปลาวไม่แตกต่างกันครับ สิ่งที่แรงงานนะครับ คิดนะครับ นั่นก็คือส่งลูกเรียนไทย ทำไมถึงบอกว่าส่งลูกเรียนไทยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยคือเขาให้โอกาสนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนต่างด้าวทุกประเภททุกประเทศนะครับ เขาก็พร้อมที่จะส่งเสริมถ้าเรียนเก่งหรือว่าเก่งทางด้านกีฬาด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะ ได้รับการส่งเสริมซึ่งเขาจะไม่ได้จำแนกว่าจะเป็นคนนะครับ ประเทศอะไรอย่างเหมือนน้อง พยัคฆ์ศรีพนมนะครับที่เป็น คนสปปลาวนะหรือว่ากัปตันบิ๊กที่อยู่ในทีมอบจชัยนาทนะเป็นนักฟุตบอล จนติดทีมชาติลาวได้ก็เพราะประเทศไทยนะท่านผู้ชม นี่คือ ความโดดเด่นนะครับในโรงเรียนไทยก็ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้จำแนกเชื้อชาติไม่ได้จำแนกว่าคุณจะเกิดที่ไหนเรียนไทยอย่างเดียวนะครับเพราะอย่าลืมว่าถ้าหากว่าเด็กเหล่านี้นะครับได้ปั้นจากโค้ชไทยจากพี่น้องคนไทยสนับสนุนเขาได้อะไรครับหนึ่งแหละครับโรงเรียนก็จะมีชื่อเสียงมีหน้ามีตานะครับได้ทุนนะครับหรือว่าได้สิ่งต่างๆสิ่งที่ดีนะครับนำเข้ามาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมีเหตุและผลนะครับเด็กก็ได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการได้อาจจะได้ทุนหรือว่าจะได้เงินนะครับส่งค่าเล่าเรียนนะครับต่างๆก็อาจจะมีนะครับผู้ชมเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนนะครับอยู่แล้วนะครับมีความสุขนะครับทำแล้วมันได้ดิบได้ดีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรส่งเสริมกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมาถามนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเออว่าเป็นอะไรยังไงนะครับนะก็ไม่ไม่ต้องมาถามหรอกครับเพราะว่าบอยอดเองก็ตอบหลายคลิปแล้วแต่คลิปนี้ก็น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่กระจ่างนะครับทำให้คนไทยแล้วก็คนต่างชาติเนาะคนที่อคตินั่นก็คือคนเขมรและก็คนสปปลาวที่อยู่ในสปปลาวนะครับท่านผู้ชมทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้เพราะบอยอดเองก็เป็นแรงงานลาวนะครับที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยทำมาหากินในประเทศไทยนะครับถึงแม้เงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนคนไปทำงานที่ญี่ปุ่นแต่บอยอดก็ภูมิใจที่ได้มีโอกาสส่งลูกเรียนในประเทศไทยท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าได้อย่าไข้อย่าจนสำหรับวันนี้ อี พี นี้ขอให้คนมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ